กลับมาอีกแล้วกับภาพจริงคนจริง เรื่องนี้ไปดูการยิงลูกโทษที่โทษใครไม่ได้เลย มันแปลกเอง
ผมนายภควัฒน์ คุณพาธีครับ อยู่โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร เป็นแมตช์การแข่งขันของโรงเรียนกีฬากรุงเทพพบกับโรงเรียนสตรีอ่างทอง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง นี่เป็นการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนระหว่างโรงเรียนกีฬากรุงเทพกับโรงเรียนสตรีอ่างทองครับผลการแข่งขันเนี่ยเสมอกันเลยต้องมาดวลจุดโทษครับนี่ก็ลูกสุดท้ายแล้วฝั่งเสื้อน้ำเงินก็คือโรงเรียนกีฬากรุงเทพถ้ายิงไม่เข้าก็จะแพ้ไปเลยครับลูกเนี้ยจึงสำคัญมากๆเลยครับถึงขั้นชี้เป็นชี้ตายกันเลยครับ เอาละครับ เอาละครับวิ่งเข้ามาเงื้อเท้ายิงเปรี้ยงไม่เข้าครับชนคานผู้รักษาประตูอ่างทองดีใจใหญ่วิ่งไปแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยแต่ลูกบอลลูกบอลเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยดูหน่อย ตายเข้าไปแล้ว เฮ้ยมันเข้าไปแล้วเข้าจริงๆด้วย เป็นประตูครับมันได้มันเข้าไปแล้วครับเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆครับคุณผู้ชม ลูกแบบนี้โอ้โหเป็นประตูครับ งงครับงงงง งงทั้งคนเสียใจงงทั้งคนดีใจโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เอาเอาโอ้โห ผู้รักษาประตูยังงงเลยครับยังงงอยู่ไปดูกันอีกทีครับ เนี่ยอย่างนี้ เนี่ยครับ ยิงเข้าไปแล้วชนคานชัดๆแล้วก็เด้งออกมาข้างหน้าชัดๆครับ พอยิงชนคานเท่านั้นละครับผู้รักษาประตูก็ดีใจไม่ได้มองลูกครับไม่ได้มองอะไรเลยครับเหมือนทำตลกเป็นมุกมองไม่เห็นไงแต่แกดีใจจริงๆครับแล้วแกก็ไม่มองจริงๆแล้วแกก็วิ่งออกไปจริงๆด้วยพอกลับมาก็ไม่ทันแล้วครับอันนี้มันละครชัดๆมันเป็นมุกตลกชัดๆเหมือนกับการสร้างหนังตลกขึ้นมาไม่เป็นของจริงแต่มันคือของจริงครับ เฮ้ยเพื่อนเจ๋งจริงอะยิงชนคานตกดินแล้วศัตรูถอยหลังเข้าโกเพื่อนทำได้ไงเนี่ยบ้าเหรอข้าไม่ได้ทำมันเป็นของมันเอง ฝั่งผู้รักษาประตูเสื้อส้มครับหงุดหงิดครับอยากจะเอาหัวโหม่งโลกตายมันอะไรกันวะ มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโมโห เพื่อนไม่เอาอย่าโมโหนะเราไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องมายุ่งแหมไม่ต้องโมโหเขานะก็น้องอ่ะไม่น่าดีใจขนาดนี้เนี่ยดู เนี่ยโอ้โหชนคานดูนะถ้าน้องไม่วิ่งออกไปน้องก็รับได้แล้วลูกเบาเบาอ่ะดูเนี่ย เนี่ย บ้าไปแล้ว นี่แหละครับที่เขาบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ลูกแบบเนี้ย ยังเข้าประตูได้ ดึงดึงดึงเข้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วพอยิงเสร็จนะครับ ลูกมันไปชนคานแล้วเด้งออกมาปาฏิหาริย์นะครับว่ามันสกรูลงพื้นแล้วก็เด้งเข้าประตูไปผมดีใจมากเลยครับยิงตีเสมอแล้วก็หลังจากนั้นผมก็พลิกกลับมาชนะได้
ค่ะ
งานนี้นอกจากคำว่าเจ็บใจแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไร นอกจากเจ็บใจ
ขอขอบคุณคุณภัควัฒน์คุณพาทีโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเรื่องชนคานแต่เข้าประตู